วันนี้มารีวิวถุงนอนนะครับ ช่วงนี้ช่วงที่แบบว่าทุกคนเนี่ย ก็เดินทางไปท่องเที่ยวต่างจังหวัดกันแล้ว แล้วก็ไปนอนแคมป์กันนะครับ เพราะฉะนั้นแน่นอนนี่ ถุงนอนนะครับของ naturehike LW หนึ่งแปดศูนย์ อันนี้ผมซื้อมาในไซส์ ปกติ นะครับ ก็คือ หนึ่งร้อยเก้าสิบ เซนคูณเจ็ดสิบห้า เซน นะครับ น้ำหนักอยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบ กรัมนี่ ทนอุณหภูมิได้นะครับ ตั้งแต่ถ้าแบบว่าเป็น comfort เลยคือสบายๆ สิบห้า องศานะครับ แล้วก็ลงไปแบบเย็นจุดเท่าที่จะทำได้ก็คือ แปด องศา แต่ก็ไม่ได้สบายแล้วนะ บางคนอาจจะขี้หนาว เพราะฉะนั้นไปนอนด้วยอุณหภูมิ แปด องศาจะหนาวสำหรับถุงนอนแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวที่แบบเป็น critical เลยเขาบอกว่าลบสามองศาก็คือแบบไม่ควร ลบสามนี่ไม่ไหวแล้วอาจจะต้องซื้อเป็นรุ่นที่เป็นพวกขนเป็ด นะครับ แต่ขนเป็ดมันจะแพงกว่านี้ นะครับ รุ่นนี้มันจะสามารถที่จะ เขาเรียกถอดซิปมาต่อกันได้ ผมซื้อมาเนี่ยเป็นไซส์ R เรียกว่าไซส์ R ไม่ใช่ ด้านขวา ถ้าจะซื้อเอามาต่ออีกข้างก็เป็นด้านซ้าย แต่จริงๆผมเข้าใจว่า ไม่ต้องสนใจอ่ะ ก็คือซื้อไซส์ไหน ไอ้ไซส์ข้างไหนมันก็ได้ แล้วก็มาเสียบได้เหมือนกัน เพียงแต่ว่าโลโก้มันจะหันคนละทาง ก็คืออีกฝั่งหนึ่งจะกลายเป็นส้นตีนอยู่หัว หัวอยู่ส้นตีน เออ ประมาณนั้น งั้นเวลาซิปจะรูดมันจะลำบากอีกฝั่งนึงคือมันจะกลายเป็นว่าอีกฝั่งหนึ่งก็ ถ้าจะรูดก็ต้องไปรูด ปลายเท้ามันออกไม่ได้พูดง่ายๆมันออกไม่ได้ เออ นั่นแหละ ประมาณนั้น อ่ะเขาให้มันเป็นเป็นถุงลดขนาดมาด้วย แต่ผมมีติงนิดนึงนะ ถุงลดขนาดอย่าดึงแรงมากนะครับ ผมดึงกระชากเพื่อต้องการความเล็กขาดเลยครับ ยังไม่ทันใช้เลย โอ้ โห ยังไม่ทันใช้เลย อย่าดึงแรงมาก ไซส์ที่เขาแนะนำก็ประมาณนี้ แค่นี้ก็เล็กแล้วนะ แต่จริงๆมันเล็กได้อีก บางคนอาจจะไปซื้อถุงที่แบบว่าบีบให้ไซส์เล็กลงมาเนี่ยของ naturehike ก็มีนะครับ ไปซื้อดูได้ เวลาจะใช้ก็ คลายคลายตัวรัดตัวนี้ คลายตัวรัดตัวนี้ ผมซื้อไซส์นี้มา เพราะว่าผมนอนกับเตียง cot ข้างหลังเต็นท์ cot เนี่ย มัน กว้าง หกสิบห้า เซนตัวเต็นท์ cot อะนะครับ ตัวเตียงตัวเตียงแกะมาผมซื้อเป็นสีลายพราง camo camo ครับโลโก้เป็น naturehike ตรงนี้เห็นไหม อ่ะมาดูกันว่าเป็นยังไงเดี๋ยวผมสอนวิธีเก็บด้วยหลายคนเจอปัญหาว่าโหเก็บแทบตายเก็บไม่เข้าอะไรเงี้ยและอย่างไอ้พวกเนี้ยมันเป็นผ้าฝ้ายเป็น cotton เพราะงั้นเวลาที่เราแบบจะอาศัยวิธีการยัดถุงนอนแบบขนเป็ดอ่ะยัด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 เข้าไปแล้วทำแบบไม่ได้ครับ มันดิ้น ไอเนี้ย มีวิธี อ่าเดี๋ยวเพื่อนๆดูไปลองกางดูในในในเต็นท์ cot ข้างหลังกันดีกว่าว่าเป็นยังไง เนี่ย มัน เป็น ผ้าเต็นท์ธรรมดานะเราก็ต้องมีเหมือนเป็นแผ่นรองนอนอะไรประมาณนี้ผมก็เลย ใช้เป็น ถุงนอนเลยดีกว่า ง่ายกว่านะครับ ซิปก็จะเป็นแบบนี้ เห็นไหมมีเวลโก้ เวลโก้เวลโก้งานดีนะ แล้วก็แปะเข้าไปอย่างนี้ได้เวลาที่เราอยากจะเปิดไว้โดยที่ไม่ได้ไปปิดซิป ไม่งั้นในตัวนี้มันจะแหลมๆคมๆก็มาโดนเนื้อเราใช่ไหมอันนี้เขาก็ดีไซน์ดีนะ แปะไว้อย่างนี้ แล้วก็รูดไปนะครับ ข้างในถุงนอนเนี่ยผมให้เพื่อนดูนี่ อันนี้ยาว หนึ่งร้อยเก้าสิบ เซนนะครับ มีป้าย tag อยู่ตรงนี้บอกอยู่ว่าเป็น naturehike Made in China นะ แล้วก็รูดซิปไป นี่รูดไปให้ดูเลย ข้างในเนื้อผ้าเป็นประมาณนี้ มันเป็นผ้าล่มนะ แล้วก็ตรงนี้จะมีป้าย tag บอกนะครับ นี่ ว่า temp คอน comfort อยู่ที่ สิบห้า องศานะครับ แล้วก็ temp ที่เป็น transition เนี่ยก็คืออยู่ที่ แปด องศานะครับ ก็แล้วแต่คนนะนะ อันนี้ก็คือแบบเริ่มเริ่มแบบว่าเริ่มเริ่มหนาวหนาวแล้ว แต่ถ้า risk เลยคือเสี่ยงเลยเนี่ย ก็คือลบสามองศาไม่ควรนะครับ ไม่ควร อืม ประมาณนั้น ตัวนี้เป็น cotton นะ <coughs> ทีนี้ ที่ผมจะใช้เลยจริงๆแล้วอ่ะ เนี่ยมันทำเป็นผ้าห่มแล้วมาไปต่อก็ได้นะเนี่ย แต่ที่ผมจะใช้เลยจริง ๆ แล้วอ่ะผมก็คือเอามันมาปู เหมือนเป็นผ้าปูนอน ผมก็จะรูดซิป เข้ามา เดี๋ยวก่อนติดอะไรเนี่ย เวลารูดต้องระวังนิดนึงนะ เผื่อบางทีมันติดอะไรเนี่ย แล้วเราไปกระชากมันเนี่ย หลุดเลยนะครับ อืมอ่ะ ผมปูเข้าไปในที่นอนผม มัน พอดีแหละ เพราะว่าเตียงมันเป็นเตียงขนาด หน้ากว้าง หกสิบห้า เซนครับพอเราใช้ตัว เจ็ดสิบห้า เซนเข้าไปมันจะหลวมๆหน่อยนะให้เป็นประมาณนี้นะ เวลาผมนอนผมก็ ก็คงประมาณนี้แหละ เนี่ย ผมไม่ได้ผมไม่ได้ขี้หนาวขนาดนั้น ถ้าเป็นคุณภรรเมียนี่คือหนาวเลยอ่ะ เนี่ย ก็ถือได้ว่าเอาไปปูนอน ใช่ไหม ก็เหมือนเป็นผ้าห่มแล้วเราก็ห่ม เนี่ย นอนอยู่ในเตียงคอตสบายๆเลยอ่ะ เนี่ย ได้อยู่ดีเลยนะ <laughs> ข้างในมีซิปรูดนะครับ เราก็รูด รูดข้างๆนี้ก็ได้ อืมโอเคอ่ะ แค่นี้ผมก็ร้อนแล้วเนี่ย ได้สบายนะครับ และอย่างเวลานอนจริงผมก็คงไม่ได้คลุมขนาดนั้นหรอก ผมก็เหมือนห่มผ้าธรรมดา ใช่ไหม แล้วก็ได้เป็นเหมือนเป็นที่รองนอนไปด้วยนะครับ ก็ถือว่าดีในราคาที่ยอมรับได้นะครับ ผมได้มาอยู่แค่ประมาณ ห้าร้อย บาท ห้าร้อย บาท เท่านั้นเอง ทีนี้มาดู หัวใจสำคัญเลยตอนเก็บตอนเก็บเดี๋ยวผมให้เพื่อนดูตอนเก็บ หลายคนบอกโอ้แม่งเก็บยากชิบหายอะไรเงี้ยมาดูนะตอนเก็บ ตอนเก็บเนี่ยผมจะเคลียร์ถุงไว้ก่อนนะ ผมจะเคลียร์ถุงไว้ก่อน ดูตรงนี้ดีกว่าได้เห็นดูข้างในมองยาก ผมจะเคลียร์ถุงเปิดถุงรอไว้ก่อนนะครับแล้วก็ ตัวถุงนอนเนี่ย เราจะพับครึ่งก่อน นี่พับครึ่ง ซิปซับนี่ผมรูดไปแล้วนะ พับครึ่ง พับครึ่งเรียบร้อย นี่พับนี้อีกทบหนึ่ง เห็นไหมสองทบแล้วนะ สองทบแล้วนะอันนี้แบ่งเป็นสามส่วนพับพับอย่างนี้ อันนี้ก็พับอย่างนี้ เห็นไหม เอาใหม่ อ่ะเวลาจะพับนะครับ ผมให้เพื่อนๆดูตรงนี้ดีกว่าเราพับครึ่งก่อนนี่พับครึ่ง ครึ่งเรียบร้อย แล้วก็พับอีกทบหนึ่ง อย่างเงี้ย เอาด้านซิปแบบไว้ข้างในพับตรงนี้เข้ามานะครับ ประมาณนี้ซิปมันจะไม่ได้ไม่ปิ้น แล้วนี้อีกฝั่งหนึ่งทบเข้ามาก็จะได้ประมาณนี้ เช็คดูก็ได้ว่าเราพอดีกับขนาดถุง นะมันอาจจะใหญ่กว่านิดนึงอ่ะแต่ว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวเรายัดเข้าไปอยู่แล้วนะครับ มันจะเหลือตรงซิปตรงนี้ใช่ไหม ม้วนด้านนี้ ม้วนเลย ม้วนแบบไล่ลมอ่ะ ม้วนไป เอามือ บีบๆแล้วก็จับๆมันด้วยนะไม่ให้มันดิ้นไม่ให้มันปลิ้น วางบนพื้นที่แบบว่ามั่นคงหน่อยก็วางกับนี้แหละวางกับ วางอะไรเนี่ย ตัวรองเต็นท์แล้วก็อย่าเพิ่งเอามือดึงขึ้นมานะเนี่ยอย่าเพิ่งเอามือดึงขึ้นมานะเพราะว่ามือเราจะไม่มีแรงบีบมันเรามือกดไว้กับพื้นนี่แหละ แล้วก็เอาถุง ค่อยๆยัดเข้าไป อย่างนี้ อย่าเพิ่งเอาขึ้นนะยัดไว้ใส่ถุงให้มันแบบว่า เข้ามาได้หมดก่อนแล้วเราค่อยยกมันขึ้นมาเนี่ย ไม่งั้นมันจะดิ้น เห็นไหม เสร็จแล้วอ่ะง่ายไหมที่เหลือก็คือยัด แหมยัดมันเข้าไป แล้วก็ลูดปากถุง เสร็จแล้วไงง่ายไหม คนที่บอกว่าเก็บยากดูคลิปนี้เลย ง่ายไหมแล้วที่เหลือก็จัดระเบียบเพื่อที่จะ ยัดไปเห็นไหมเนี่ยกลายเป็นยังเหลือด้วยเห็นไหมเนี่ย เนี่ย ยัดเข้าไปเรียบร้อย <coughs> เราก็ลูดถุงได้แล้วเนี่ยไปลูด รัดเข้าไปเสร็จแล้วง่ายไหมไม่ได้ยากเลย เนี่ย ปึ๊บ เสร็จแล้ว ง่ายไหม แถมตุ้มจิ๋ว ไม่ง่ายไม่ยาก เห็นนะ สบายสบายเวลา ดึงก็อย่าดึงแรงมาก ผมกระชากเขาจนขาดเลยเนี่ยนะ นี่ นะอย่างเงี้ยอยู่แล้ว เออเป็นไง เพื่อนคนไหนสนใจซื้อจากไหน ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วไปดูที่คำบรรยายได้เลยนะครับ หรือว่าในตะกร้าของ YouTube ก็มี นะครับ ผมได้มาในราคา ห้าร้อย บาทเท่านั้นเอง สี camo naturehike LW หนึ่งแปดศูนย์ ครับ วันนี้ฝากไว้ประมาณนี้สำหรับ EasyEasy หกสามเก้าห้า นะครับ เหมือนเดิมชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ไปไปได้กด subscribe กดกระดิ่งด้วย เพื่อนๆจะได้ทราบว่าผมมีงานเด็ดคลิป วันนี้ไปละสวัสดีครับ